ได้เวลา เฉลยต้นไม้ชนิดนี้กันแล้วครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ กลับมาพบกับผมใน playlist นี้ครับ ไอเดียเว้นไม้ในสวนยาง พร้อมกับเรามาเฉลยกันครับ
เอาละครับ สำหรับวันนี้นะ ก็มาเฉลยต้นไม้นะครับ ที่พี่น้องเนี่ย ให้รายชื่อกันมานะครับโอ้โห ก่อนอื่นนะฮะต้องขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่พี่น้องเนี่ยให้รายชื่อผมมา ที่พี่น้องให้ รายชื่อผมมานะมันก็มีความเหมือนตรงเมล็ดนะครับก็มีอยู่หลายชื่อไม้แล้วครับนะ ทีนี้มันมีอยู่ชื่อหนึ่งครับ ที่ถูก <laughs> ถูกในที่นี้ก็คือผมเข้าไปดูข้อมูลนะครับตั้งแต่ตรงต้นตรงใบอะไรต่างๆนะครับ และแล้วเนี่ยมันก็มีชื่อว่า ต้น สมัด น้อยครับ สมัดนะครับนะสอเสือแม่นะสอเสือมอม้าแม่อากาศดอเด็ก <laughs> มันมีสมัดน้อยสมัด ใหญ่นะครับนะซึ่งมันอยู่ในวงเดียวกันนะอยู่ในวงเดียวกันเลยนะครับ แต่ทีนี้ครับนะในความเหมือนเนี่ย พวก ช่อช่อของเมล็ดนะแล้วก็ใบนะทรงพุ่มอะไรต่างๆเนี่ย นะมันก็จะ ตรงเป๊ะเลยนะครับ กับที่ผมถ่ายไว้เนี่ยนะครับ ทีนี้ นะ พอมันมีชื่ออย่างนี้แล้วนะเราก็เข้าไปไล่ไปดูข้อมูลนะปรากฏว่ามันก็มีชื่อเรียกอีกเยอะแยะนะครับ <laughs> ตาม อ่าแล้วแต่ว่า ภูมิภาคไหนนะครับ แล้วก็สิ่งที่ผม ขึ้นข้อมูลให้พี่น้องดูนี่ถือว่าเป็นข้อมูล พื้นฐานนะครับนะ ให้พี่น้องได้ดูกันนะครับว่า ต้นไม้ชนิดนี้ แต่จริงแล้วนะ มันเป็นต้นไม้ที่ ถือว่ามีคุณประโยชน์นะทางด้านสมุนไพร นะครับมีสรรพคุณนะว่างั้นสรรพคุณทางด้านสมุนไพรนะครับ หรือว่าบางแห่ง เขาก็อาจจะเรียกว่าอะไรอัด อัดอะไรสักอย่าง <laughs> พี่น้องดูตามข้อมูลแล้วกันนะครับ เนี่ยครับ ต้นไม้นะบางทีมันอาจจะมีชื่อที่ อาจแตกต่างกันไปนะครับ แล้วส่วนที่พี่น้องให้รายชื่อผมมาเนี่ยผมก็เข้าไปดูหมดนะครับ อ่ามันมันแตกต่างกันตรงต้นตรงใบส่วนใหญ่นะครับแต่เมล็ดเนี่ยมันก็คล้ายคลึงกันนะทุกทุกรายชื่อเลยนะที่พี่น้องให้มา แน่นอนแล้วครับและนี่ก็คือ ต้นไม้นะ ในสวนยางพี่น้องครับ พี่น้องเจอต้นไม้แบบนี้ อยู่ในสวนยางพี่น้องครับ ก็สามารถเก็บ รักษาเอาไว้ก่อนได้นะครับ แล้วถ้าหากว่ามันอยู่ ขีดขวางการทำงานของเราเนี่ย เราก็สามารถที่จะโยกย้ายนะไปปลูกในระหว่างแถวหรือว่าในที่ที่เราต้องการได้สบายนะครับ แล้วต้นไม้พวกนี้ครับมันไม่ได้เป็นต้นไม้ใหญ่นะ มันเป็นไม้พุ่มนะครับนะ เข้ายาเข้ายาพี่น้อง สุดยอดนะครับปลูกปลูกไว้ปลูกไว้ <laughs> เดี๋ยวผมได้ไปยกย้ายไปต้นนึงต้นกล้ามัน นะมันเอาเล่นอยู่ เดี๋ยวพาไปปลูก กลางตี กลางตีผักนะครับ เอาละครับพี่น้องครับ และนี่ก็คือเรื่องราวนะที่ผมมาเฉลย <laughs> อ่าเกี่ยวกับต้นไม้ที่ผม ไม่ไม่รู้จักนะแล้วมันก็เจออยู่ในสวนยงสวนยางนะครับ พี่น้องก็สามารถที่จะ มองหาดูครับในสวนยางถ้าเจอก็สามารถเก็บเว้นไว้ได้นะครับพี่น้องครับ แล้วก็แน่นอนครับถ้าเจอต้นไม้ผมก็จะถามพี่น้องอีกนะครับแล้วผมก็จะมาเฉลยใน playlist นี้ครับนะไอเดียเว้นไม้ในสวนยางนะครับ ก่อนจากกันวันนี้นะเหมือนเดิมครับพี่น้องครับ ขอฝากสินค้าคือผมเชื่อว่าในยุคนี้พี่น้องอาจจะทำคลิปทำคลิปกันแน่นอนนะครับ ก็สามารถจะใช้ไมค์ ไมค์ไร้สายนะ ก็เราสามารถเดินไปโน่นไปนี่ได้นะตั้งกล้องไว้นะครับ แล้วก็หมวกพี่น้องครับ นี่ หมวกวินเทจนะไม่รู้ชื่อเต็มๆอะไรนะเดี๋ยวผมเรียกหมวกวินเทจนะครับ สุดยอดครับหมวกนี้อาซื้อยากในตองตลาดพี่น้องครับเพราะว่ามันไม่ค่อยมีรูปทรงแบบนี้ ชิมได้เลยครับพี่น้องผมปักตะกร้าพี่น้องนะ นี่ นี่นี่ดอกอะไรพี่น้องครับ โอเคครับแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปและ playlist ต่อไป ขอขอบคุณทุกท่านที่การรับชมฝากกดติดตามด้วยนะครับคนที่เข้ามาใหม่ ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามอยู่แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ถ้าพี่น้องสนใจเรื่องราวเพิ่มเติมก็สามารถกดดูสองคลิปนี้ได้นะครับ และถ้าพี่น้องอยากดูคลิปและ playlist เพิ่มเติมก็สามารถกดดูได้ที่โลโก้นี้นะครับ เพราะมีทั้งตำนานสวนและตำนานไม้ แล้วไว้พบกันครับ รับรองสนุกครับ